สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะในเรื่อง GeoGebra กันนะแต่ไม่เน้นเรื่องเลขาคณิตนะครับ นะ ก็มีท่านอาจารย์หลายท่านไป เข้าร่วมงาน ADCM นะฮะคือ เอเชียคณิตเอเชียที่สวนนงนุชมาก็เห็นว่ามีหลายประเทศ ที่ใช้ GeoGebra ในการทำวิจัยอะไรต่างๆ ท่านบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเลขาคณิต แต่ในส่วนสำคัญของ GeoGebra เนี่ย ด้านโดดเด่นอันหนึ่งก็คือพีชคณิตนะครับ ถ้าเราเข้าไปในเมนูเนี้ยจะเห็นว่ามี CAS นะครับ CAS นี่ก็ย่อมาจาก คอมพิวเตอร์นะครับ Algebra System ก็คือ ระบบพีชคณิตในเครื่องคอมพิวเตอร์นะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบทีเดียว ซึ่งในโปรแกรมอื่นๆก็อาจจะมีแต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้ อันนี้ดีที่สุดผมว่านะเรียกว่าเท่าที่ประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นมานะ คือ เราสามารถให้สอนพีชคณิตให้เด็กได้เป็นแบบสำรวจพีชคณิต นะครับ อย่างเช่น 2x บวก 5 นะครับ กด enter ปั๊บ นะครับรอสักครู่หนึ่งฮะ เครื่องกำลังรับ จะเป็น 2x บวก 5 ถ้าเราคลิกตรงนี้จุดขาวๆเนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชันแล้วก็จะเป็นรูปภาพ เมื่อเราไม่อยากให้ปรากฏเราก็กด ตรงนี้ให้หายไปลองอีกสักฟังก์ชันหนึ่ง เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ เป็นฟังก์ชันเชิงเส้น 3x ลบ 8 แล้วก็ enter นะครับ นี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง นะครับ ถ้าเรา คลิกตรงจุดนี้มันจะเป็นรูปกราฟตรงนี้ในส่วนของกราฟิก แต่เราไม่ต้องการให้ปรากฏนะครับ เราสามารถนำพีชคณิตสองนิพจน์เนี่ยเรามาบวกกันได้ โดยเราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไร ฟังก์ชันแรกคือ fx ฟังก์ชันที่2คือ gx นะครับ ถ้าเราต้องการบวกนิพจน์2นิพจน์เข้าด้วยกันก็พิมพ์เพียงแค่นี้นะครับ f บวก g นะครับ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยนั่นคือผลบวกของ 2x บวก5นะบวกกับ 3x ลบ8นะครับ อันนี้เป็นการบวกลบคูณหารก็ได้ครับ ถ้าจะคูณกันถ้าเอา2ฟังก์ชันนี้คูณกันนะครับ ก็คือเอา f คูณ g บวกกันได้อย่างนี้ ถ้า f คูณ g ก็ f star g นะครับ ก็ได้คูณกันนะฮะ ตรงนี้2อันนี้คูณกัน หารกันก็ได้นะฮะ หารกันก็จะเป็นเศษส่วนนะ อันนี้ไม่ต้องคงไม่ต้องนั่น เพราะว่าจะเป็นเศษส่วน ถ้าหารลงตัวเขาจะหารให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบวกลบคูณหารในเรื่อง เพราะนั้นเวลาจะใช้นำไปใช้เนี่ย จะต้องคลิกให้เกิดเป็นรูป ฟังก์ชันก่อนนะ ฟังก์ชันก่อน ตรงนี้ผมจะลบออกนะวิธีการลบก็คือคลิกขวานะครับ เลือกให้เป็นลำดับขวา delete คลิกขวา delete ผมจะเอาสองอันนี้ไปใช้นะครับ เอาการคูณแล้วกัน เอา f คูณ g ใหม่ f คูณ g นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน h นะครับ ผมก็ปิดไว้นะมี f มี g มี h เอาคลิกขวาเอา grid เอาแกนออกนะครับ เบื้องต้นนะครับเราจะใช้คำสั่งตรงนี้ ถ้าเราคลิกตรงนี้จะมีเมนูของกราฟิกมาให้นะครับ เราอาจจะตั้งเป็นโจทย์ นะ ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชัน f นะครับ นะฟังก์ชัน f นะครับจะเกิดเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากก็ใส่วงเล็บ นะครับ บวก กับ เอาคูณเนี่ยคูณ นะครับคูณก็มีสัญลักษณ์ symbol นะ หรือติดก็ได้นะครับมันเด็กจะรู้ติดก็ได้ คูณ g นะครับ ก็ไป object object ก็คือ g g อย่างเงี้ยก็ปิดวงเล็บ นะครับ คืออยู่ที่เทคนิคของผู้ใช้นะครับว่านะเท่ากับเท่าไหร่นะ edit ฮะจะแก้ไขเอาเท่ากับใส่ตรงนี้ พิมพ์เท่ากับลงไป นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอา h มาต่อท้าย นะครับเอา h มาต่อท้าย ลานะฮะ อันนี้เราก็ปิดไปแล้วนะครับ checkbox หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ Select object shoot this ลองดูนะเกิดอะไรขึ้น นะ อันนี้คือการแสดง checkbox นี่ใช้สำหรับการแสดงผลนะเวลาจะกดนี่ก็กดคลิกขวากดนะ แต่นี้เราจะได้เพียงข้อเดียวนะฮะ ได้เพียงข้อเดียว อันนี้ไม่สนุกนะก็กดจะตั้งข้อเดียวทีนี้เราทำเป็น dynamic ยังไงเอ่ย เอาวิวมา Algebra มา เอา CAS มา เอา CAS มา ลบหมดเลยไม่เอาละ ลบหมดเลย ลบหมดเลย ปรากฏว่ามันจะมีค่าคงตัวมือ A B C D ก็คือทำอย่างนี้นะครับ เราจะใช้กับ ปุ่มนะครับใช้ปุ่มใช้สคริปต์เล็กๆสคริปต์เด็กๆเลยนะฮะ เอาปุ่มมาปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับ แล้วก็ ตั้งโจทย์พิมพ์ว่าตั้งโจทย์ ตั้งโจทย์ครับ ครับตอนนี้มีเวอร์ชันใหม่ยังไม่ต้องมาพิมพ์ random between แล้วเราพิมพ์แค่นี้เอง a เท่ากับ นะครับ a เท่ากับสัมประสิทธิ์ของ x นี่พจน์แรกนะ a เท่ากับ random ไปเลยนะ random ตั้งแต่1ถึง 1ถึง6นะครับ แค่นี้ก็ได้1ตัวเมื่อก่อนพิมพ์ยาวมากนะครับตอนนี้พิมพ์ง่ายๆ ตัว b นี่ก็เราก็เอา random เหมือนกันนะครับ ขี้เกียจพิมพ์เราก็กดปุ๊บ Ctrl C Ctrl V นะครับ เอาถึงแม่12แล้วกันนะครับ แกลบ12 11นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามัน random เป็น0มันอาจจะเป็น0ก็ได้เพราะว่าลบ12จนถึง11เนี่ย นะครับมันจะมีผ่าน0แต่ random 0ด้วยเอาตัวนี้เป็น b1 แล้วกันนะครับ การเขียนสคริปต์เบื้องต้นนะง่ายๆ แล้วเราก็บอกว่า ตัว b แท้ๆเนี่ย ให้เกิดจากถ้า แล้ววงเล็บก้ามปูนะครับ b1 เท่ากับเท่ากับเท่ากับ0เท่ากับเท่ากับ0หมายถึงว่าเท่า0ไหมเท่ากับเท่ากับ0นะครับ ให้ ถ้า0นะให้มันเป็นเลข12ไป นะครับให้ b เนี่ยเป็นเลข12ไป มิฉะนั้นก็ให้เป็น b1 นะครับอันนี้ หลักการเขียนโปรแกรมเอาง่ายๆเลยนะดูนะฮะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเงี้ย b มัน b1 อาจจะเป็น0ก็ได้เพราะสุ่มตั้งแต่ลบ12จนถึง11ใช่ไหม ถ้ามันเป็นเลข0ถ้ามันเป็นเลข12ซึ่งมันมีในกลุ่มนี้นะครับ ตั้งโจทย์ลองดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหม b1 เป็น0นะ b1 เป็น0นะ ถ้า b1 เป็น0มันจะเป็นเลข12เพราะนั้นการที่จะเกิดเป็น พจน์เดียวนะเราจะสร้าง เป็นฟังก์ชันขึ้นมาก็คือทำอย่างนี้นะครับ a คูณ x ทำไมต้องเขียน a คูณ x เพราะนั้นถ้า a เป็น1เนี่ยมันจะเป็น x เฉยๆโดยปกตินะครับบวก เอาลบแล้วกันลบนะครับ ลบ b ลบ b enter เลยปั๊บนะครับ นะถ้าเกิดแบบนี้มันจะเป็นเส้นนะฮะถ้าเราเอาออกมันก็จะเป็นแต่เพชรตัวเดียว ทีนี้เราลองกดดูค่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยคลิกเนี่ยลองกดนะ ฮะมันแรนดอมนะฮะจะเห็นว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไปเลย นะครับ เรามาแสดงผลตรงนี้ ตรงกราฟิกนะครับ คลิกขวานะครับ ทำไมไปนี้ ตรงนี้ไม่ใช่คลิกขวานะ คลิกที่ ABC นะ คลิกซ้ายตรงกราฟิก แล้วก็กด LaTeX Formula แล้วไปที่ Object นะครับ เลือกฟังก์ชัน h นะเลือกฟังก์ชัน h ปั๊บมันจะเป็นตัวเลขตัวนี้นะฮะ อย่างเงี้ยมันจะเป็น 6x ลบ10นะครับ เป็นแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปรับขนาดตัวอักษรปรับสีให้ตามต้องการนะครับ ลองกดตั้งโจทย์ดูนะ เห็นไหมกดตั้งโจทย์ดู มันมีนิพจน์เดียวไม่มันตั้งอีกตั้งอีก ตั้งอีกทำยังไงคลิกไปที่ตั้งโจทย์นะคลิกขวานะครับ Object Property นะครับคลิกขวา รอสักครู่หนึ่งนะครับไปที่ Scripting นะครับ เรารูด Copy มาเลย นะครับ Copy มาเลย Ctrl C แล้วก็ Enter Ctrl V ตรงนี้ให้เป็นตัว C นะครับ จะเป็นวงเล็บที่2นะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว D 1ตัวนี้ก็จะเป็นตัว D เฉยๆตรงนี้ถ้าตัว D นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว D โอเค เช็คดู โอเคนะครับ ลองกด random ดู ฟัง มันจะมีตัวเลขขึ้นมา ลองดูว่าถ้า d 1เป็น0เนี่ย d เนี่ยจะเป็นเลข12ทันทีเลยนะครับ ผมกดไปเรื่อยยังไม่มามาแล้วไหมถ้า d เป็น1เป็น0เพราะเราทำเงื่อนไขไว้ตรงนี้นะครับ เราก็สร้างเป็นฟังก์ชันขึ้นมา มันเป็น c ใช่ไหม c คูณ อันนี้ไม่มีฮะที่ในคู่มือคืออะไรเรามานั่งคิดเอง d enter นะฮะเสร็จแล้วเห็นว่า c เป็น1มันจะเป็น1 c คูณ x ก็เป็น x ลบ12นะฮะลบ12นะฮะเป็นก็เป็น object p นะครับ เราไปเปิด object p คลิกก็คลิกตรงนี้ปั๊บ นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ไป edit นะเราใส่ edit กดนะครับ ไปแก้ไขใส่วงเล็บนะ วงเล็บ เราจะเอา object p มาใส่นะครับ object p มาใส่ object p มาใส่ กับ question mark ก็ได้ฮะ question mark question mark โอเคครับ เรียบร้อย ทีนี้โจทย์นะฮะ โจทย์เป็นอย่างนี้ นะครับ จะกับเท่าไหร่คูณเนี่ยม.2หัดคูณพหุนามเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ทำได้ไหมครับโปรแกรมอื่น ต่อไปนะครับ ผลคูณเนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้คูณกับตัวนี้ก็คือกด h กด h คูณ p นะครับกด h คูณ p enter นี่คือผลคูณที่ถูกต้องครับ พอกดปั๊บมันจะตั้งชื่อฟังก์ชันให้เป็นฟังก์ชัน q แล้วก็กดให้เป็นปุ่มขาวเพื่อไม่ให้กดเป็นกราฟ นะครับ ก็เราก็มาใส่ตรงนี้ นะ ABC กดปึ้ง ตอบ เดี๋ยวเราพิมพ์ตอบกันดีกว่า ตอบอย่างเดียว พิมพ์ตอบอย่างเดียว ตอบ กดตรงนี้แล้วเอาไม้กวาดมาไม้กวาดทำอะไร ทำไมนะไม้กวาดมา จิ้มตรงนี้ไปจิ้มตรงคำตอบ ตอบจะใหญ่ขึ้นไม่ต้องมาปรับขนาด นะครับ พอตอบนี้เราก็ล็อกกุญแจไว้อันนี้ก็ล็อกหมุดไว้ล็อกกุญแจล็อกหมุดนะครับ ล็อกเพื่ออะไรล็อกไม่ให้มันเคลื่อนที่นะฮะ ต่อไปนะเราจะเอา object Q มาใส่นะ object Q มาใส่เป็นคำตอบนะครับ object Q มาใส่ปึ้งนะเรียบร้อย ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราจะซ่อนนี้ไว้ก่อน ตรงนี้มันเคลื่อนไม่ได้เพราะเราล็อกมันไว้นะครับเอาคลายล็อกก่อน มันจะตาม object แรกที่เราตั้งค่าล็อกไว้ล็อกไว้ อันนี้เราก็ปิดไป ส่วนตรงนี้เราจะไม่ให้เห็นนะเราก็เอาตรงนี้มาใช้นะครับ checkbox คลิกตรงนี้นะครับ ก็จิ้มนี่เลยปึ้งนะ จิ้มใน checkbox เกิด text 3 text 3แล้วก็โอเค เป็นรูปนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เราจะเลื่อนก็คลิกขวานะครับคลิกขวาลากด้วยปุ่มขวาของเมาส์นะ ปิดตรงนี้ไปนะครับปิดตรงนี้เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ปิดไปก่อน นะ ปิดไปก่อนอ้าวขึ้นจอโปรเจคเตอร์เลยอ้าวนักเรียนเอาเด็กม.2 ตั้งโจทย์นักเรียนลองคูณนี่ครับ คูณไปเอานั่งคุยกันนักคูณไป คูณเสร็จแล้วก็คลิกถูกไหม นักเรียนทำถูกไหมอ้าวไม่ถูก ทำใหม่ นะตั้งโจทย์ครูไม่ต้องมานั่งคิดไม่ต้องมานั่งคูณนะครับเนี่ยสนุกดีเลยนะครับ ครับวันนี้ตอนที่1ก็วิธีการตั้งโจทย์โดยใช้CAS นะครับ CAS เดี๋ยวข้างหน้าจะเข้มข้นกว่านี้อีกนะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนส่วนกราฟิกจะตั้งยังไงก็แล้วแต่อาจารย์นะครับก็ลองดูครับ นี่คือ GeoGebra นะครับส่วนมาก คนส่วนใหญ่เล่นกับ ติดกับเลขาคณิตจริงๆ GeoGebra มาจากคำว่า Geo กับ Geometry นะ เลขาคณิตกับ Algebra เราเล่นแต่ Geometry แต่ Algebra นี่เราทิ้งไปเลยไม่ได้สนใจอันนี้ผมก็จะ ชักชวนกันเล่นนะครับเอาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ